โมง ลัก10 ล้อรอ10 โมงครับ ลัก10 ล้อ รอ10 โมง แม่งกูได้เสียภาษีแน่งานนี้ ลัก10 ล้อ รอ10 โมง ลัก10 ล้อ รอ10 โมง ว่าชิบหายเร็วเดี๋ยวกูชนรถพอดีเลย เอ้ยชิบหายชิบหายแม่งกูตกใจหมดเห็นรถสีเนี่ย แม่งกูเห็นรถสี เฮ้ยเฮ้ยชิบหายเอา What the fuck Oh what the รถเด้งครับรถเด้งครับ ไหน10 ล้ออยู่จุดไหนเป้าหมายเนี่ย บอกพิกัดรถด้วยบอกพิกัดรถด้วยเฮ้ยไอ้ เหี้ย ยังไงพิกัดรถพิกัดรถอยู่ตรงนั้น แม่งขึ้นมายังไม่ถึงไหนเลยแม่งมึงก็อ่อนแล้วเหรอฮะ ขึ้นมาไม่ถึงไหนแกก็อ่อนแล้ว ขึ้นมาไม่ถึงไหนก็อ่อนแล้วนะ ผมไม่รู้มันตัวเกมนี้มันจะอันนี้อะไรได้เปล่านะมันจะล็อกตัวได้เปล่านะ ทำแค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละดันรถนะ ผมทำได้แค่อย่างเดียวนะคือดันรถนะ Help me Help me บึ้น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 ใหญ่เลย ต้องไปดันรถนะ ฉันมากู้นายแล้ว เพิ่งเห็นมันมีบ่อน้ำด้วยเหรอ เอา รถ นี่ผมก็ถอดตัวพ่วงเรียบร้อยแล้วนะ มันพยายามแล้วแต่มันก็ไม่ไหวอยู่ดีนะครับรถคันนี้ พยายามแล้วแต่ใจมันไม่ถึง